เหยื่อที่เราจะใช้วันนี้ก็จะเป็น ตะโขง JR นะครับผมเล็กๆสเปคชอนสำหรับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นแบบสไตล์เท็กซัส rig นะครับผมนะจะไม่ได้ตีผิวน้ำนะครับนะก็โอเคครับผมกัดแล้วนะ เห็นไหม1 2 3 4ปึ๊บ อยู่ กัดแล้วนะ ปล่อยระวังนะ ตัวเล็กนะ กัดนะ อยู่ โหเบรกตึงไปอุ้ยไซส์ดีด้วย โอ้โหมาแล้วเว้ยอันไงได้คลิปวันนี้ได้คลิปคันคลองยามเย็นนะ ไซส์ดีเลย6 ขีดนะตัวนี้ก็ สวัสดีนะทุกท่านยามเย็นนะครับผมกับปลาช่อนคลองหลังเลิกงานนะครับผมนะวันนี้ก็มาอยู่กันที่หมายเดิมหมายเด็ดของเรานะฮะก็จะเป็นหมายคลองบางปิ้งนะครับผมสะพานเหลืองนะครับผมนี่ เนี่ยโอ้ยตัวใหญ่เลยเห็นไหม ผมเห็นหางเลยนะเมื่อกี้นี่ โอเคครับผม <laughs> จะมีผลงานให้รับชมกันหรือเปล่านะฮะสำหรับวันนี้ก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผมนะก็ชมคลิปให้สนุกตกปลามีความสุขครับผม เหยื่อที่เราจะใช้วันนี้ก็จะเป็นตะโขง JR นะครับผมเล็กๆสเปคชอนสำหรับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นแบบสไตล์เท็กซัส rig นะครับผมนะจะไม่ได้ตีผิวน้ำนะครับนะก็โอเคครับผมเวลามีน้อยประกอบกันเลยเอาสีไหนก่อนดีกว่าเอาสีนี้ก่อนดีกว่าแป๊ดแป๊ดนะ แป๊ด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  ไม่รู้ว่า action จะเป็นยังไงนะเล่นเท็กซัส rig นะครับผม เอากันเลยนะ ปึ๊บ เนื้อยางค่อนข้างเหนียวเด้งดึบดึบดึบเลย เนื้อยางค่อนข้างเหนียวนะ ปึ๊บโอเค การประกอบชุดหน้าชุดปลายสายผมก็จะต่อผ่านกิฟนะพอดีว่าเอาไปเล่นกบยางดำน้ำมานะก็ประกอบแบบนี้เลย เดี๋ยวเร็วดีฮะงานรีบงานรีบนะ <laughs> เวลามีน้อยเวลามีน้อย ไป ลุยกันเลย ก็ เซตอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็จะเป็น คัน Shimano Majestic 6-12 นะครับผมนะกับรอก Zillion SV ปี 2021 นะครับนะ สายก็จะเป็น 0.8 ของ Fishing สายหน้าก็ 20 ปอนด์ของ V-Bat ทังสเตน 3.5 กรัมนะครับ ฟึบโอเค อ๋อยังไม่เซ็ตหน่วงนะ ต้องเซ็ตหน่วงก่อน โอเค มาดู action ก่อนนะ work ปะ อุ้ย action ได้ action ได้ action ได้ อุ้ยได้เลยได้เลย Action นะ action เขาทำมาให้เป็นผิวน้ำนะหางมันก็จะแบบ สับโหดนิดนึงนะ
ก็มาตอบคำถามจากน้าท่านนี้นะครับ การเดินหนอนเดินยังไงนะครับ คลิปนี้ก็ถือโอกาสแนะนำเลยแล้วกันนะครับ
โอเคนะ ก็มาพูดถึงหัวข้อของ เดินหนอนเดินเท็กซัสเนี่ยต้องเดินเหยื่อยังไงก็ง่ายๆเลยฮะก็กอปกติเลยกอไม่ต้องเร็วนะกอช้าๆพยายามกอช้าๆนะ กอไม่ต้องเร็วนะครับผมนะกอช้าๆหรือ นะฮะ หรือจะยกเนี่ยยกปล่อยปื๊บยก แล้วก็กอพร้อมปลายคันตบลงนะ พยายามให้สายตึงตลอดเวลานะอย่าให้สายหย่อนแล้วก็ยกเห็นไหม แล้วก็กอแล้วก็พร้อมกับตบปลายคันลงนะพยายาม สิ่งสำคัญเลยพยายามให้สายตึงตลอดเวลานะครับผมนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดสายหย่อนปุ๊บเวลาปลากัดเนี่ยเราจะรับเซนไม่ได้นะเราจะจับเซนปลาไม่ได้นะครับผมนะประมาณนี้ครับผมนะ ปึ๊บยก เนี่ย ปล่อยลงพร้อมกอแล้วก็ยกแล้วก็ ปล่อยลงพร้อมกอแล้วก็ยก ปล่อยลงพร้อมกอนะ ยก ปล่อยลงพร้อมกอนะนี่ ลักษณะประมาณนี้หรือจะกอ เลยก็ได้นะพยายามตีเรียบ กออย่างเงี้ยค่อยๆกอมานะ ค่อยๆกอหยุดๆหรือจะกอทื่อๆมาแบบกอทื่อๆเลยก็ได้นะกอยาวๆหรือจะกอหยุดๆกอหยุดๆอย่างนี้ก็ได้นะครับผมนะสำคัญเลยคือห้ามให้สายหย่อนนะ หัวใจสำคัญเลยคือห้ามให้สายหย่อนนะ ประมาณนี้ครับผมสมมุติในกรณีที่แบบจุดเนี้ยสมมุตินะจุดนี้มีปลานะ แล้วเราใช้แอคกอทื่อๆอย่างนี้เร็วๆนะปลามันตบแต่มันไม่กัดเนาะนึกภาพออกไหม ปลามันตบอย่างเดียวแต่มันไม่กัดเราเห็นแล้วว่ามันมีปลานะเราก็เปลี่ยนแอคนะครับผมนะอาจจะเปลี่ยนเป็นยกปล่อย ยก ปล่อย ยก ปล่อยนะ ยกปล่อยยังไม่กินอาจจะใช้อาจจะนะค่อยๆ กอ แล้วก็หยุด กอ แล้วหยุด กอแล้วหยุดนะฮะ บางทีแอคมันแรงไปปลามันตกใจไงฮะในกรณีที่แอคแรงไปนะแล้วปลามันตกใจนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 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 ปึ๊บ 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 ก็ <coughs> เท็กซัสริกเนี่ยบางทีเนี่ย เราต้องดูอาการปลาด้วยนะฮะเวลาปลาตบเหยื่อเวลาปลากัดเหยื่อกัดแบบระแวงหรือตบเหยื่ออะไรยังไงเนี่ยเราต้องดูสังเกตอาการปลาด้วยนะ มาดูภาพตัวอย่างในคลิปนี้นะครับผมนะ ไม้แรกผมใช้แอคเคาะแอค jerk นะแอคค่อนข้างจะแรงนะฮะปลามันตบแล้วก็ปลามันระแวงนะในไม้แรกนะครับผมนะก็ในไม้ที่2นี้ผมก็จะ nerf แอคลงนิดนึงนะครับผมนะไม่ให้แอคมันแรงนะแล้วก็ nerf ความเร็วนิดนึงนะครับผมนะไม้ที่2ก็เรียบร้อยนะครับผมค่อยนิดนึงอุ้ยนี่ไงกัด อยู่โอ้ยตัวโลไซโล อือหือ อือหือมุดหญ้าเรียบร้อยกู ไซโล อุ้ยอุ้ยอุ้ยออกมาออกมาออกมา อุ๊ยบอสมาจนได้ว่ะ ตัวใหญ่ตัวเอฟ แจมหัวใจสำคัญ เรื่องเซนนะครับผมเวลาปลากัดนะอาการลักษณะยังไงปลามันกลืนเหยื่อแล้วนะปลากลืนเหยื่อคือฟองขาวขึ้นนะคือปลามันกัดแล้วถ้าฟอง เป็นก้อนขึ้นนะคือปลามันกลืนเหยื่อแล้วนะครับ อยู่ที่ว่าจะองศาเบ็ดน่ะจะอยู่ยังไงนะครับผมนะ รถค่อนข้างเยอะนะฮะช่วงเย็น คือเวลาปลากัดตึกไปแล้วเนี่ยฟองขาวขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บนั่นคือปลามันกลืนเหยื่อแล้วนะเราส่งไม่นานครับผมส่งนิดนึง ส่งเอาชัวร์นิดนึงสัก4 วิ4 วิแล้วก็สับได้เลยครับผมไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ ตึ๊บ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  ดื้อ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  กัดปึก
น้าได้ตัวยังนะ
ยังเลยครับ
อ้าวสายส่ง
<laughs> เฮ้ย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  อ้าวตบเว้ยตบเว้ยตบเว้ย ตบนะไม้แรกตบนะ ปุ๊บไม้ที่สอง ช้าๆหน่อย เนิบเนิบหน่อยยกยกหน่อยยกยกหน่อย ยกยกปล่อยนะเนิบเนิบมันลงหน่อย ยังระแวงอยู่ ตึ๊บ นั่นไหน โอ้โหตัวเล็กนะตบปล่อยตบปล่อย ไป ปล่อยมันตัวมันเล็ก
ไม้นี้ผมก็จะส่งเหยื่อเลาะแนวสะพานนะครับผมนะก็ค่อยๆกอ ยก กอยกนะครับผมนะยกกอยกนะครับ กอมาเรื่อยๆนะครับผมตามแนวสะพาน
กัดแล้วนะเห็นไหม1 2 3 4ปึ๊ก ปึ๊ก อยู่ <laughs> ตัวไม่ใหญ่นะ ตัวไม่ใหญ่นะ พิษเข้าตาเรียบร้อยตาบอดแล้ว เรียบร้อยนะ <coughs> ตอนนี้ผมเห็นอาการมันตั้งแต่แรกแล้วนะ แล้วก็ไม้ต่อมาผมก็ค่อยๆ nerf action ลงนะครับผมนะ ค่อยๆ nerf ค่อยๆยกปล่อยยกปล่อยยกปล่อยนะครับ แล้วก็กัดจนได้นะ นี่ <laughs> เป็นไง อุ้ยวัดไม่แรงทำไมเละเลยวะ ไม่เข้าใจเลย แก้มแตกเละเลยนะ โอเคตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวก็เอาไปทำปลาเกลือแล้วกัน เก็บปลาแล้วกันนะตัวนี้ ตืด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 
กอในลักษณะไม้โล่งๆอย่างนี้ผมก็จะใช้เทคนิคการกอยกแล้วก็กอหยุดสลับกันไปนะครับ
กัดแล้วนะ ปล่อยระวังนะ ตัวเล็กนะ <laughs> ตัวเล็ก <laughs> แล้วมันวิ่งจังเลย <laughs> กอสายหาตัวไม่เจอ ไล่สายหาตัวไม่เจอ วิ่งจังตัวนี้ ตัวเล็กๆเนี่ย ตึ๊บ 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 ตึ๊บ
ก็มาสังเกตจังหวะนี้ให้ดีนะครับนี่ปลากัดไม่โดนนะฮะแล้วผมก็ทำการเคาะเหยื่อนะครับผมเคาะเคาะหยุดหยุดเคาะเคาะหยุดหยุดนะครับเพื่อกระตุ้นปลานะครับผม
กัดเว้ยกัดเว้ย
ก็เหลี่ยมนี้เรารู้ว่ามันมีตัวแล้วนะครับผมนะเราก็ทำการตื้อนะครับผมนะตื้อเท่านั้นนะครับที่ครองโลกนะครับผม
จังหวะรถมา
แล้วก็สลับเปลี่ยนแอคไปเรื่อยๆนะครับผมนะ สลับเปลี่ยนแอคไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าปลามันจะกินนะครับผมประมาณนี้ครับ
ไม่ซ้ำไว้ตัวนี้
ก็ปลาตัวนี้แอคยกไม่กินนะครับผมนะแล้วก็แอค jerk ไม่กินนะครับผมนะ ก็มาเสร็จเอาแอคกอนะครับผมกอหยุดนะครับผมกอหยุดกอหยุดก็เรียบร้อยเลยนะครับ
กัดนะ อยู่ โอ้เบรกตึงไปอุ้ยใสดีด้วย วู้ฮู้ อ้าวใสดีเว้ย เขาบอกว่ามันเดือดตรงนี้ <laughs> ทำไมเบรกตึงยังวะ โอ้โหมาแล้วเว้ยอันไงได้คลิปวันนี้ได้คลิป
ตัวใหญ่ผมแม่งหลุด
หลุดใช่ไหมหลุดตรงไหนอะหลุดเมื่อกี้เหรอ
หน้า เล้าไก่อะตรงร่องอะ
<laughs> เนี่ยตัวแรกมันกัดเนี่ย ตัวแรกมันกัดนะแอคมันแรงไปหน่อยก็เลย nerf แอคลงนะตัวเนี้ย ตื้อไหลไม้อยู่เหมือนกัน เนิร์ฟแอคลงก็ เนิร์ฟแอคลงให้ช้าลงนะเบาๆแอคเบาๆนะเรียบร้อยครับผมเนี่ย ไม่ต้องส่งนานนะเมื่อกี้ก็ไม่ได้ส่งนานนะกัดรถคัน1 2 3เชื้อเรียบร้อยครับผม อุ๊ยอุ๊ยแรงดีไหม ช่อนคลองยามเย็นนะใช้ดีเลย6 ขีดนะตัวนี้ก็โอเคครับผม เก็บปลา
โอเค
โอเค ตะโขง JR เล็กๆสเปคชั่น เมียว เมียว เมียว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  <laughs> ทำหน้าซื่อๆดีจังไอเหมียว หลักใหญ่ใจความนะถ้ามีตัวนะครับผมนะถ้ามีตัวขยับหรือมีอาการนะครับผมหนึ่งเลยเปลี่ยน X นะครับผมเปลี่ยน X 2คือตื้อนะครับผมนะสองอย่างนี้แหละที่จะทำให้คุณได้ปลานะสองอย่างนี้จริงๆนะที่จะทำให้คุณได้ปลานะ1เปลี่ยน X 2ตื้อจนกว่าจะเอานะครับผมนะ ตื้อสัก10 ไม้20 ไม้เนี่ยถ้าไม่เอาก็คือพอเลยนะ ย้ายหมายย้ายจุดครับประมาณนี้ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะแสงหมดแล้ว <laughs> ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มากก็น้อยนะฮะอาจจะพูดติดๆแต่ขัดๆนิดนึงนะครับผมนะ <laughs> รีบนะครับผมงานรีบ <laughs> ก็โอเคครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาแล้วครับผม see you ครับ